เจ้างึดนำข่อยบ่ ข่อยมาแคนาดา ข่อยมีเงิน 100 บาท ตีเป็นเงินแคนาดาก็ 3 เหรียญ บ่ถึงด้วยซ้ำ 2 เหรียญ 75 สตางค์ 75 เซนต์ อะ ข่อยหิวข้าวคัก จากแวนคูเวอร์มาโตรอนโต 6 ชั่วโมง ได้แต่น้ำนะคะ ฟรีน้ำค่ะ ทุกอย่างต้องซื้อหมด ถ้าเราสิกินพวกเป๊ปซี่ กินอิหยังจั่งซี้ ก็ต้องซื้อ ตอนแรกข่อยนึกว่าเพิ่นมาเสิร์ฟ บ่แม่น เข็นรถเข็นมาเอาเมนูมาให้เฮา มีราคา เพิ่นว่าบัตรเครดิตหรือว่าเงินสด ข่อยเลยว่า บ่ บ่มี นั่งหิวข้าวบาดนี้ มาลงโตรอนโต ลงโตรอนโตเรียบร้อยแล้ว ทั้งหิวข้าว ทั้งจักสิไปไสไปบ่เป็น ถ้าเขาบ่มาฮับสิเฮ็ดจั่งใดวะ กูสิตายจั่งใดนี่ กูสิอยู่จั่งใดนี่ กูคือมาได้ คือบ่เตรียมพร้อม บ่มีการเตรียมพร้อมเลยเด้ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าโง่มาก แต่กล้าเสี่ยง มาโดยที่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย คือฝากความหวังไว้กับผู้ชายคนเนี้ย ผู้ชายที่ทำร้ายเฮาอะ คนเดียวเลย เงินติดโตบ่มี บ่กดเงินมานำ มีเงินมาแบงค์ร้อยแบงค์เดียว โทรศัพท์ก็บ่มีซิมการ์ด ตอนนั้นมันบ่มี Wi-Fi เด้อ พี่น้องขา พี่น้องคะ ตอนนั้นมันบ่มี Wi-Fi เด้อ บ่มี Wi-Fi ค่ะ สมัยนั้น Wi-Fi อย่าพึ่ง บ่คันได้มีนะคะ เข้าไป สแตมป์ เธอมาหาใคร แฟนค่ะ ชื่ออะไร ชื่อนี้ ที่อยู่ที่นี่ เธอจะไปหาเขายังไง เขาอยู่ข้างนอก มีเบอร์โทร โทรไหมคะ เดี๋ยว เว้าภาษาอังกฤษบ่แข็งแรงเด้ เว้าภาษาอังกฤษบ่แข็งแรง ฟังพอฮู้เรื่องแต่ว่าเว้าบ่ค่อยได้นะคะ ตอนนั้นเว้าบ่ค่อยได้อีหลีพี่น้อง ฟังฮู้เรื่องอยู่แต่ว่าเว้าบ่เป็น จับคำมาใส่กันน่ะ โอเคอยู่ มีเงินมาจักบาท How much money you have ข่อยก็จำได้แต่ส่ำนี้ ข่อยเลยว่า money no money <laughs> No money แล้ว เพิ่นเลยว่า What? Boyfriend outside. Money, boyfriend have money เขาว่าจั่งซี้ Boyfriend have money outside. Boyfriend? อือฮะ เขาเรียกว่า fiancé, fiancé, fiancé or boyfriend? เขาเรียกว่า fiancé เดี๋ยว คำว่าแฟนกับคำว่าคู่หมั้นอยู่นี่ให้ความสำคัญต่างกันมากนะคะ บ่แม่นคำว่าคู่หมั้นผู้ใดสิไปเว้าได้เว้าหัว บ่แม่นนะคะ คู่หมั้นที่นี่เขาจริงจังนะคะ ถ้าคำว่าคู่หมั้นกับคำว่าแฟนต่างกันนะคะ ถ้าหมู่เจ้าคำว่าคู่หมั้นนี่สิเป็นอิหยังที่ซีเรียสแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาขอวีซ่าอย่าไปใส่คำว่าแฟนเด้อสู อีหลีเด้ ใส่คำว่า fiancé โลดเด้อ อีหลี เอ้า ข้อยขอวีซ่าข้อยก็ใส่คำว่า fiancé Why? <laughs> บัดนี้ เพิ่นก็เลยสแตมป์วีซ่าให้ ขีดหน้าวีซ่าข้อย แต่ว่าบ่ได้เขียนอิหยัง ขีดถูกซื่อๆ กางวีซ่า เพราะว่าเข้าได้เที่ยเดียว แล้วก็อยู่ได้บ่เกิน 6 เดือนแม่นบ่ แต่ว่าข้อยบ่ทันได้ฮู้ เพิ่นก็ขีดหน้าวีซ่าข้อย ย่างออกไปเอากระเป๋า เอากระเป๋าแล้วแล้ว ว้าย พี่น้อง คนคือหลายแท้ มันละบ่คือบ้านเฮาบาดนี้ มันคนละอย่างซั้นแล้วอีหล่าน่ะ ไปต่างประเทศกับอยู่บ้านเฮา มันบ่คือกัน เฮาบ่เคยชิน มาช่วงนั้นเป็นเดือน โอเค July พฤษภา มิถุนา กรกฎา เดือนกรกฎาอยู่นี่มันหน้าร้อน ย่างออกไป มาฮอดทุ่มหนึ่ง พี่น้อง ข้อยสิไปหาลาวอยู่ไส หนึ่ง เหรียญสิหยอดตู้โทรศัพท์ก็บ่มี แต่กี้มันมีตู้อยู่เด้ มันมีโทรศัพท์อยู่หน้าห้องน้ำ มีตู้หยอดเหรียญอยู่ นำผนังน่ะ แต่ว่าข้อยบ่มีเงินหยอด ข้อยบ่มีเหรียญ ข้อยมีแบงค์ร้อยสีแดงใบเดียวคอลออยู่ในกระเป๋าอะ แบงค์ร้อยก็แบงค์ร้อยไทยพร้อมเด้ออีพ่ออีแม่ บ่แม่นแบงค์ร้อยบ้านเขา <laughs> บ่มีเงินหยังเลย หิวก็หิว เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้เว้ย ถือกระเป๋ามาสองใบ เอ้ย ยืนถอนหายใจ ตายแล้ว ถ้าเขาบ่มาฮับเฮ็ดจั่งใดวะ กูจะไปนอนไสนี่ กูสิกลับจั่งใด แล้วสิไปอยู่จั่งใด สิติดต่อเขาจั่งใด สิไปขอผู้ใดให้ซอย ย้าน ตั้งบักเคิ่งชั่วโมงแล้วก็บ่เห็นลาว ย้านคัก บาดนี้ น้ำตาคือจั่งสิไหลนี่ล่ะ ย้านคักหลาย ไห้ เป็นหยังลาวคือบ่มาถ่า เป็นหยังคือบ่เห็น หรือว่าสิตั๋วกูมาอีกบ่นี่ อย่าบอกเด้อว่าสิตั๋ว คือเว้ากันดิบดีแล้วว่าสิบ่ตั๋ว สิมาฮับอีหลี จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ บาดนี้ เหลียวไป พ่อใหญ่หัวทองๆ นี่แม่นแล้วว่ะ ลาวเป็นคนผมทองเด้อค่ะ หัวทองๆ นี่แม่นแล้ว ข้อยยิ้มเป้ยๆ มา นุ่งโส่งขาสั้น ใส่เสื้อโปโล ข้อยเลยว่า คือช้าแท้ คำแรกเด้ You slow too long ข้อยว่าจั่งซี้ hungry เนี่ย hungry hungry ข้อยเว้าได้ส่ำนี้แหละ ข้อยเว้าอย่างอื่นบ่ได้ เพราะว่าข้อยเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่ง เพิ่นเลยว่า You hungry ข้อยเลยว่า อืม ไปซื้ออิหยังให้ข้อยฮู้บ่ ไปซื้อทิม ขนมทิม กับอันขนมปัง มัฟฟินน่ะแม่พี่น้อง นั่นแหละ ทิมให้ข้อยกิน เพราะว่าข้อยบ่มีเงิน ข้อยบ่มีเงินจักบาท ข้อยเว้าจั่งซี้ ข้อยเว้าให้ลาวฟังเนาะ แล้วเป็นหยัง เครื่องบินตั้งบัก 6 ชั่วโมงจากแวนคูเวอร์มาโตรอนโต เป็นหยังจั่งบ่เสิร์ฟอาหาร บ้านข้อยขี่เครื่องบินชั่วโมงเดียวเขาก็เสิร์ฟ ข้อยก็ว่าจั่งซี้แหล้ว ลาวก็หัว ลาวว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไม่เสิร์ฟ เอ้ย เขาไม่ให้อาหาร ข้อยเลยว่า เออ แต่ว่าหิวก็กิน ทีนี้พี่น้อง หนักกว่าเก่าอีกบาดนี้ พาข้อยไปอยู่โรงแรม โรงแรมก็บ่แม่นโรงแรมดีเด้ เขาเอิ้นโรงแรมอิหยัง Holiday Inn น่ะดี มันเป็นคล้ายๆ ว่า โอ้ย เขาเอิ้นอิหยังบ้านเฮา โรงแรมสองดาวนี่แหม มีแค่ห้องน้ำ ห้องนอน ล็อบบี้ เขาเอิ้นอิหยัง พวกซูเปอร์เอท พวก บ่แม่นเบรกฟาสต์ ประมาณอิหยัง โอ้ย ข้อยบ่ฮู้ดอก แต่ว่ามันเป็นโรงแรมที่แบบธรรมดามากอะ คือแบบบ่แม่นดีเลยอะ บ่แม่นโรงแรมหรู บ่แม่น คือโรงแรม เอาง่ายๆ โรงแรมมันบ่ดีก็แล้วกัน พาข้อยไปอยู่หั้น จองโรงแรมไว้ 1 อาทิตย์ จองโรงแรมให้ข้อยอยู่หั้น 1 อาทิตย์ พี่น้อง ไปเช็คอินแล้วเหลียวลงไปข้างๆ หมู่เจ้าเห็นอิหยังฮู้บ่ ทางด่วนอยู่ฝั่งนี้ ทางนี้เหลียวไปมีแต่เดิ่น มีตึกอยู่สองตึก เดิ่นไปเบิด เหลียวไปไสก็บ่เห็น พู้นสุดหูสุดตาจั่งเหลียวเห็นเมือง อยู่ใกล้สนามบิน สนามบินจากในเมืองนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ มันไกล มันก็บ่ถึงชั่วโมงดอก เออ ชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ มันไกล แต่ว่าเอาว่าเป็นไกล เอาอย่าง โอเค อย่างสุวรรณภูมิกับอันอ่อนนุชจั่งซี้ เออ ประมาณนั้นล่ะ สุวรรณภูมิกับพารากอนจั่งซี้ ข้อยอยู่พักอยู่แถวสุวรรณภูมิโดยที่บ่มีอิหยังเลย เมืองนี่สิอยู่ในแบบอยู่ใจกลาง แบบอยู่หม่องพารากอนจั่งซี้ มันก็ไกล รถก็บ่มี แท็กซี่รอนั่นก็บ่มี มีแต่ทางด่วน แล้วก็มีแต่เป็นไฮ่น่ะแหมพี่น้อง เป็นที่เปล่าๆ ที่เขาปลูกแครอท ปลูกอันมันฝรั่งจั่งซี้แหม ปลูกข้าวโพดจั่งซี้แหม เหลียวออกไปแหม เอาข้อยไปถิ่มไว้หั่น เจ้าของบ้านนี่เขาไปเมือง ให้ข้อยนอนอยู่โรงแรมผู้เดียว ข้อยก็ไห้ทนแล้ว